สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับมาติดตามข่าวสารรายวันกันทั้งตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็คงมีประเด็นให้พูดถึงกันนะครับกับการทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในการบริหารจัดการช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งปัญหาที่เราต้องตามมันต่อก็คือลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดจะจบลงแบบไหนหลังจากที่บริษัทไทยลีกสมาคมกีฬาฟุตบอลเห็นชอบนะครับที่จะผลิตสัญญาณให้กับสโมสรเนี่ยนำไปหารายได้กันเองครับถ้าพร้อมแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้งและก็ทุกช่องทางของเราในโซเชียลมีเดียนะครับมีให้ดูอยู่บนหน้าจอตรงนี้ก็กดกันได้เลยขอบคุณนะครับสำหรับยอด Subscribe ที่เพิ่มเข้ามาหลังจากที่ผมบอกว่าอยากได้ถึง สองแสนห้าหมื่น Subscribe ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็น่าจะค่อยๆขยับเข้าไปสู่ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน Subscribe นะครับก็คิดว่าหลังจากนี้ก็เดินหน้าน่าจะเร็วขึ้นนะครับก็กระตุ้นกันทุกคลิปแล้วกันยังไงฝากติดตามด้วยนะครับก็กดมาได้เลยสำหรับคนที่ดูคลิปเราอย่างต่อเนื่องคนที่กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับเอาคนใหม่ที่ดูอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะหลงลืมไปว่าเฮ้ยลืมกด Subscribe ให้กับคิดไซด์โค้งนะครับอย่างน้อยเนี่ยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มันก็จะเด้งไปเตือนคุณคุณก็จะมีโอกาสนะครับไปติดตามข่าวสารของเราอย่างต่อเนื่องครับถ้าพูดถึงงานครับที่มันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลไทยในช่วงนี้นะครับว่ากระแสมันเป็นยังไงปัญหาที่ผ่านมามันเป็นยังไงมันก็ต้องพูดถึงงานนี้แหละครับงานที่มันเกี่ยวข้องกับผู้สื่อข่าวในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับอาชีพของคนข่าวนั่นแหละครับคนข่าวกีฬาเนี่ยเขามีการจัดงานกันนะครับในชื่อว่าตลาดนัดคนข่าวกีฬาจัดที่ เอ็ม บี เค Center ที่ห้างมาบุญครองนั่นแหละครับก็เริ่มวันแรกเนี่ยคือเมื่อวานที่ผ่านมา สิบสี่ สิบห้า และก็ สิบหก งานจบวันอาทิตย์นะครับซึ่งในงานนอกจากการรวมตัวของพวกนักข่าวที่จะมาขายของในฐานะพ่อค้าแม่ค้ากันแล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนกับมาแลกเปลี่ยนการซื้อขายสินค้าซึ่งกันและกันแล้วก็มีโอกาสให้คนทั่วไปเนี่ยได้มาอุดหนุนจับจ่ายใช้สอยกันด้วยแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนอกเหนือจากเรื่องของการทำตลาดที่มีการซื้อขายกันเนี่ยนะครับสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยก็ยังมีการพูดคุยเรื่องของอนาคตทิศทางในวงการกีฬาที่ไม่ใช่เพียงแค่ฟุตบอลอย่างเดียวแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยฟุตบอลมันค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งคนที่ขึ้นเวทีเมื่อวานเนี่ยนะครับก็มีหลายคนด้วยกันหนึ่งในนั้นครับคือคุณเปียพงษ์ผิวอ่อนนะครับซึ่งเคยให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างไทยรัฐไปแล้วนะครับว่าพร้อมจะลงชิงตำแหน่งแล้วก็ประกาศนโยบายมาแล้วเบื้องต้นกับผมเนี่ยแหละครับที่มีโอกาสสัมภาษณ์ที่ไทยรัฐคราวนี้ครับประเด็นที่น่าสนใจที่ในงานเนี่ยได้รับทราบกันก็คือว่าลีซอธีรเทพวิโนไทยครับได้รับการทาบทามจากเดอะตุ๊กเปียพงษ์ผิวอ่อนให้มาเป็นโฆษกของสมาคมกีฬาฟุตบอลในกรณีที่คุณเปียพงษ์เนี่ยได้เป็นนายกสมาคมในสมัยหน้านะครับส่วนเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกที่เป็นปัญหาณตอนนี้ทั้งทั้งที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีกว่าในปัจจุบัน เดอะตุ๊กก็บอกนะครับว่าถ้ามีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากสโมสรสมาชิกเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดมันต้องมีอยู่แล้วและเงินบำรุงทีมก็ต้องมีด้วยและก็บอกนะครับว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดเลือกเขาเข้ามาเป็นนายกนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านของเขาเขามาพังบ้านของตัวเองคงเป็นไปไม่ได้ต้องทำบ้านหลังนี้ให้แข็งแรงและก็มั่นคงและก็จะยืนยาวเพื่อให้คนไทยหรือว่าคนรุ่นต่อไปได้มาสานฝันต่อคุณปิยพงศ์ก็บอกนะครับว่าหลักของฟุตบอลเนี่ยตัวเขาเองรู้ทุกอย่างแต่จำเป็นต้องพูดและก็ไม่ยึดติดกับตำแหน่งก็ต้องทำควบคู่ขนานกันไปซึ่งตัวเขาเองจะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกให้ได้ในส่วนของการบริหารเพื่อความโปร่งใสมันต้องมีอยู่แล้วความซื่อสัตย์มันเป็นหน้าที่ของการบริหารแต่การจะพาไทยไปบอลโลกมันเป็นสิ่งที่เพ้อฝันแต่ความเพ้อฝันแบบนี้คนที่เป็นนักฟุตบอลอย่างเขารู้ดีแต่ก็ต้องลองทำไม่ได้ก็ลาออกภายในสี่ปีจบเลยนี่คือคำพูดที่คุณปิยพงศ์จะพูดเสมอนะครับเวลามีโอกาสได้สัมภาษณ์ที่ไหนก็ตามผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามคุณปิยพงศ์ไปด้วยว่าถ้าเกิดได้เป็นนายกเนี่ยจะล้างบางของเก่าทั้งหมดหรือเปล่าเดอะตุ๊กบอกว่า เขาไม่มีหน้าที่ไปล้างบางใครไม่มีหน้าที่ไปขุดคุยใครเขาเป็นนักฟุตบอลมีหน้าที่ไปแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นและความซื่อสัตย์ความถูกต้องตรวจสอบได้ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับส่วนคุณฮั่นมิติติยไพรัตน์ประธานบริหารของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็มีโอกาสไปร่วมขึ้นเวทีเสวนาถึงอนาคตฟุตบอลไทยหรือว่าปัญหาในช่วงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในฐานะสโมสรสมาชิกก็ได้พูดนะครับบอกว่าถ้าเอาความจริงมาพูดกันเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมีความเป็นห่วงไทยลีกสองและก็ไทยลีกสามเอามากๆเลยในฐานะตัวแทนของสิบหกทีมในไทยลีกหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไทยลีกสามเนี่ยจะไม่มีเงินสนับสนุนส่วนไทยลีกสองเมื่อก่อนถ่ายครบทุกคู่ส่วนฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้น่าจะถ่ายทอดสดเพียงแค่หนึ่งร้อยคู่และก็เอาเงินที่ไม่ได้ถ่ายทอดอีกสองร้อยกว่านัดเนี่ยนะครับ มาเป็นค่าใช้จ่ายในการให้เงินสนับสนุนกับสโมสรในไทยลีกสองแต่ว่าไทยลีกสามเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าซีซั่นปกติไม่มีการถ่ายทอดอยู่แล้วจะไปถ่ายทอดในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลปราบเซียนและจะเป็นบทพิสูจน์ของคนที่รักฟุตบอลจริงๆว่าใครจะล้มหายตายจากไปบ้างจะบริหารจัดการยังไงเมื่อก่อนเนี่ยนะครับใครๆก็อยากจะขึ้นไทยลีกสองและไทยลีกหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมีเม็ดเงินที่จ่ายเข้ามาให้กับสโมสรแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วครับตัวอย่างของ เอ็ม เอช นครศรีได้แชมป์ไทยลีกสามแต่ขอไม่เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกสองเขาขอตายแบบราชสีห์ดีกว่าทำฟุตบอลไปทั้งปีขอให้ชนะในลีกล่างดีกว่าที่จะมาแพ้ทั้งปีในลีกรองซึ่งลีกรองก็เป็นลีกที่ต้องเสียเงินเยอะใช้เงินเยอะกว่าแต่ต้องแพ้ทั้งปีแบบนี้คนทำฟุตบอลไม่มีความสุขกระแสก็ไม่ได้คนดูก็ไม่เข้าทุกอย่างเจ๊งแต่ถ้าเกิดอยู่ที่เดิมผลงานดีก็อาจจะดำเนินธุรกิจไปได้โดยปัญหาที่เกิดขึ้นของสมาคมบอลชุดนี้ที่ไม่ได้จัดลำดับความสำคัญในการใช้จ่ายเงินตัวของคุณฮั่นเอง พูดได้เลยว่าเชียงรายยูไนเต็ดไม่ได้จ่ายเงินเดือนเต็มมา สาม เดือนแล้วนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารคนทำทีมยอมรับออกมาจากใจและก็ไม่ใช่ทีมเดียวนะครับไม่ใช่มีแค่เชียงรายทีมอื่นๆก็มีติดค้างเงินเดือนเหมือนกันบางทีมเดือนนึงบางทีมเดือนครึ่งบางทีมสองเดือนสองเดือนครึ่งมีหมดแล้วแต่ความหลากหลายต่างกรรมต่างวาระนะครับซึ่งนักเตะก็ต้องทนอยู่ตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะการย้ายไปทีมอื่นก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้ในช่วงนี้ครับส่วนอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินนะครับที่เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญที่มีโอกาสพูดคุยในงานก็บอกเหมือนกันว่า เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยดีไม่ดีไม่รู้แต่ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงก็ฝากสภากรรมการสโมสรสมาชิกว่าแปดปีที่ผ่านมาถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงบ้างให้โอกาสคนใหม่ให้โอกาสทีมงานใหม่ให้โอกาสคนที่จะมาสร้างให้วงการฟุตบอลเกิดอะไรใหม่ๆเกิดแนวคิดใหม่ๆซึ่งเดอะตุ๊กเปียพงษ์ผิวอ่อนก็พูดไปแล้วใครก็พูดไปแล้วตัวเขาเองขอสั้นๆ change ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนความเคลื่อนไหวผลกระทบของหลายทีมนะครับที่เจอปัญหาเรื่องของความไม่ชัดเจนในการจัดการแข่งขันและค่าลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับสสธเนศเครือรัตน์ประธานที่ปรึกษาของศรีสะเกษยูไนเต็ดก็มีการโพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจระบุถึงเรื่องเงินสนับสนุนไทยลีกสามที่จะไม่มีแม้แต่บาทเดียวว่าเงินเก่าก็ยังค้างอยู่นะสองปีเงินใหม่ไทยลีกสามแว่วแว่วว่าโนจะมีตังพอเด็ดขนหน้าแข้งต่างชาติไว้นะคือตอนนี้หลายสโมสรเนี่ยเขาบอกนะครับว่าเขาพยายามทำตัวเป็นมืออาชีพสร้างทีมทำ club licensing ตามมาตรฐานที่ไทยลีกเนี่ยพยายามจะยกระดับแต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือเรื่องของเงินสนับสนุนที่มันควรจะได้ครับในฐานะที่คุณเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วคุณก็หาเสียงแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเลือกคุณมาเขาหวังว่าเขาจะได้เท่านี้ไม่ได้มากขึ้นไม่เป็นไรขอให้ได้เท่าเดิมแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วและที่มันแย่ที่สุดเลยก็คือว่าไอ้สิ่งที่คุณจะให้เขาเนี่ยแม้แต่คุณไม่ได้รับปากก็ไม่เป็นไรนะแต่มันคือจิตสำนึกในการที่คุณจะต้องทำนะครับว่าเฮ้ยคุณเคยบอกว่าคุณจะให้เขาคุณก็ต้องให้เขานะครับพอเขาไม่ให้แบบเนี้ยประเด็นสำคัญคืออ้าวเรื่องของบทลงโทษล่ะเงินพวกโทษบงโทษแบนใบลงใบเหลืองเนี่ยเขาจ่ายเต็มหมดเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาก็อยากจะถามเหมือนกันว่าเฮ้ยไอ้เงินส่วนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มากมายหรอกเพราะบางทีมเขาก็ไม่ได้จ่ายบางทีมโดนแบนเยอะโดนใบเหลืองใบแดงเยอะก็จ่ายเข้าไปแต่เงินส่วนเนี้ยมันสามารถหยิบยกมาใช้จ่ายในเรื่องของเงินสนับสนุนให้กับสโมสรสมาชิกได้หรือเปล่าอันนี้คือมุมมองนะครับของตัวแทนซึ่งก็มีหลายสโมสรที่โพสต์พอสมควรเหมือนกันนะครับหลังจากเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าหยิบยกประเด็นพวกนี้มาเนี่ยโอ้โหมันแทบจะมีเป็นรายวันเลยแหละครับส่วนอนาคตของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ในชุดอาเซียนคัพนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์นะครับก็ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเพื่ออำลาเลสเตอร์ซิตี้ทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอย่างเป็นทางการหลังหมดสัญญากับสโมสรเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากันเองก็บอกนะครับว่าดีใจ ที่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสตาฟและแฟนบอลทุกคนสำหรับโอกาสที่ผ่านมาเขาขออวยพรให้เลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องไปหาความท้าทายครั้งใหม่แล้วและเขาก็รอมันไม่ไหวจริงๆธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเนี่ยย้ายไปอยู่เลสเตอร์ในปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ไม่เคยลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ในเกมอย่างเป็นทางการเคยลงเล่นในแค่เกม pre-season แต่ก็มีโอกาสถูกเรียกไปซ้อมในทีมชุดใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับก็มีภาพปรากฏมาในโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะครับว่าเขาไปเดินกับผู้บริหารของเมืองทองนะครับแล้วก็มีสตาฟประกบด้วยก็ชัดเจนแล้วว่ากันเนี่ยน่าจะกลับมาไทยนะครับเพื่อเตรียมเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แน่ๆนะครับเพราะว่าตามข่าวในเรื่องของการเซ็นสัญญาเนี่ยผมว่าไม่พลาดอยู่แล้วเนื่องจากว่าเงื่อนไขนี้ก็ลงตัวกับตัวของธนวัฒน์ด้วยจากอาการบาดเจ็บที่ถ้าตรวจที่เมืองไทยเนี่ยผลยังไม่ผ่านเนี่ยคุณไปตรวจเมืองนอกยังไงก็ไม่ผ่านแน่ก็ต้องมาดูว่าใครที่พร้อมจะเซ็นคุณเก็บไว้ในช่วงเวลาที่คุณบาดเจ็บและคุณก็ใช้นะครับแรงกระตุ้นตรงนี้กลับมาให้เร็วและก็พิสูจน์ตัวเองเมื่อพิสูจน์ตัวเองได้ผมว่าเงื่อนไขมันแฟร์อยู่แล้วครับ มีคนสนใจคุณเมืองทองก็ต้องปล่อยเมืองทองก็ต้องการสร้างมูลค่าให้กับนักเตะแล้วก็ขายออกไปอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เมืองทองพยายามทำในช่วงหลังกับการหานักเตะดีๆเข้ามาแล้วก็ปล่อยไปสู่เจลีกซึ่งเป็นเวทีที่เขาเนี่ยทำแล้วถนัดเพื่อต่อยอดกับธุรกิจในการถ่ายทอดสดเจลีกที่เขามีสัญญาอยู่อีกยาวพอสมควรเหมือนกันก็คาดการณ์กันว่าเบอร์สิบมันน่าจะว่างอยู่เพราะซาดอร์มีซาเยฟเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่กับทีมต่อแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าธนวัฒน์มีโอกาสจะใส่เสื้อหมายเลขนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็เดากันไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันวันจันทร์ผมว่าธนวัฒน์เป็นหนึ่งในห้าคนที่จะเปิดตัวแน่นอนนะครับส่วนราชบุรี เอฟซี ครับประเด็นหลังจากที่ได้ตัวของเจ้าจ๊อบโชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับเด็กปั้นของเชียงรายมาสู่ถิ่นดากอนโซลาปาร์คไปหมาดๆเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีการเปิดตัวอีกนะครับนั่นคือเจสซี่เคอเรนครับดาวเตะสารพัดประโยชน์ดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าเขาเซ็นไว้ล่วงหน้าตั้งนานแล้วนะครับหลังหมดสัญญากับทาง บี จี ปทุมซึ่งในช่วงเลกสองเนี่ย บี จี ก็ปล่อยไปให้ชลบุรียืมตัวไปใช้งานก็ลงเล่นให้กับฉลามชลไปสิบเกมแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะลงเยอะกว่านี้ด้วยและยิงไปสองลูกเจสซี่ในวัยยี่สิบหกปีเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คและก็ปีกขวาเล่นได้หมดนะครับริมเส้นด้านบนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มาค้าแข้งกับสโมสรในไทยคือตอนแรกเนี่ยเมืองทองเซ็นมาสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้โควต้าอาเซียนในตอนนั้นเพราะว่าเขาเองเนี่ยยังลงกับทีมชาติฟิลิปปินส์ไม่สมบูรณ์ตามกฎที่เราตั้งเอาไว้ ก็ถูกปล่อยไปเล่นกับทางอุดรธานีอ่ะแล้วก็ไปอยู่กับนครราชสีมาจากนั้นเนี่ยก็หมดสัญญาแล้วก็ บี จี เนี่ยเสริมทัพไปในช่วงเลขแรกของฤดูกาลที่ผ่านมาราชบุรีครับพอเปิดตัวเจสซี่เคอร์เรนก็เป็นว่าสิบคนแล้วนะครับที่พวกเขาเนี่ยเสริมทัพเข้ามาใหม่หลังจากที่ดาวินฟอร์เตสก็กลับมาหลังจากที่คุยสัญญากันรู้เรื่องนะครับก็ต่อสัญญากันใหม่เรียบร้อยหลังจากที่เลขสองเนี่ยปล่อยไปให้หนองบัวยืมตัวมีฟาอิกโบเกียมีศิวกรจากครูประสาทอดิศรพรหมรักเอ็นจีว่านะครับกรวิทัศามีเตกี้เมดี้เจียวนิโซนะครับรวมถึง โชติพัฒน์พุ่มแก้วและก็เป็นเจสซี่มาเสริมเป็นคนล่าสุดนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับคิดว่ายังไม่น่าปิดจ็อบหรอกอาจจะมีคนไทยแซมแซมอะไรมานิดหน่อยแต่จุดสำคัญที่ต้องพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือคนที่หายไปจากทีมครับผมไม่เห็นเลยนะครับในภาพซ้อมของสโมสรก็คือเจ้าปลั๊กนะครับปวีตันทเตมีซึ่งก็อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานเหมือนกันได้รับข่าวมาว่าเหมือนกับสัญญาจริงเนี่ยเหลือหกเดือนก็คือเหลือจนจบเล็กแรกของฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเหมือนกับ เกิดการยกเลิกสัญญาหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือไม่รู้เคลียร์กันยังไงเพราะล่าสุดเนี่ย จริงๆเหมือนเจ้าตัวก็ น่าจะได้คุยกับสโมสรแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าหาทางออกกันยังไงแล้วนักเตะก็ไม่ได้มาซ้อมด้วยนะครับเลยไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับทีมไหนก็มีอยู่สองกระแสนะครับว่าเฮ้ยอาจจะยังเคลียร์กันไม่ลงตัวเลยไม่ได้มาซ้อมหรือว่าถูกยกเลิกสัญญาไปแล้ว อ่าซึ่งถ้าเกิดว่ายกเลิกสัญญาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะฟรีเอเย่นต์นะครับก็จะหาทีมใหม่เลยซึ่งผมทราบข่าวว่าก็มีหลายทีมเล็งๆไว้นะครับเช่นลำพูนนะครับเหมือนลำพูนก็เล็งไว้ แบงคอกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ การติดต่อเข้าไปของทางเอเจนต์นะครับเท่าที่ผมฟังมาแล้วก็อาจจะมีเมืองทองด้วยคือเอเจนต์เขาก็ยื่นโปรไฟล์นักเตะเข้าไปนั่นแหละครับตามทีมต่างๆก็ต้องดูว่าโจทย์ทีมไหนซึ่ง ในช่วงตลาดแบบนี้เนี่ย ก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเงินเดือนของปวีเนี่ยก็หลักประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดก็ สองแสน บาทถ้าจะมาอยู่ในช่วงนี้เนี่ย ทีมอื่นเขาเริ่ม ปิดจ็อบหมดแล้วในการเสริมทัพนะครับก็ต้องดูว่าแหมจะเหมาะกับทีมไหนเอางี้ดีกว่าประจวบเองก็อาจจะต้องการเซนเตอร์คนไทยก็ได้นะครับซึ่งประจวบเองเนี่ยผมก็รับทราบว่าเขาก็น่าจะได้รับข้อเสนอเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายได้ในราคาขนาดไหนเอาเป็นว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้เปรียบสำหรับปวีเท่าไหร่นะครับในกรณีที่ต้องจบสัญญากับทางราชบุรีก่อนที่เขาเองเนี่ย ควรจะต้องได้เล่นก่อนสักเล็กหนึ่งนะครับมันเหมือนกับว่าคงตกลงเรื่องการต่อสัญญาไม่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่านักเตะเองก็อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานแต่ว่าพอมาออกกลางคันแบบนี้ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยก็ ต้องดูนะครับว่าจะไปจบกับทีมไหนแล้วจะได้ค่าเหนื่อยตามที่ตัวเองต้องการหรือเปล่าส่วน บี จี นะครับก็มีข่าวความเคลื่อนไหวมาเพราะว่าจะไปเก็บตัวที่ขอนแก่น ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับโดยโค้ชธงธงชัยสุโกกีก็นำทัพไปเลยโค้ชธงก็บอกว่าพยายามโฟกัสกับทีมของตัวเองเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยครบแล้วและก็ประธานอย่างคุณปวินพิรมภักดีรวมถึงผู้บริหารทุกคนก็ให้การ support สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือดูนะครับดูว่าทีมเนี่ยจะประสบความสำเร็จในแง่ไหนได้บ้างไม่จะเป็นเรื่องของถ้วยรางวัลวิธีการเล่นแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องพยายามพัฒนาทีมก่อนเพราะว่านักเตะหลายคนเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรทำยังไงให้ไปอยู่ระดับเดียวกับทีมท็อปหลายๆทีมของประเทศในตอนนี้นะครับส่วนประจวบเปิดตัวจนได้ครับนักเตะอย่างเทเมอร์เซยามนะครับมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการก็เป็นแนวรุกเท้าซ้ายในวัยสามสิบปีครับดีกรีกัปตันทีมชาติปาเลสไตน์ย้ายมาจากฉบับอัลคาลิลเอสซีในลีกปาเลสไตน์แล้วก็รับใช้ทีมชาติมาถึงห้าสิบสองนัด ยิง สิบสอง ลูก แล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนไปอีก สิบสี่ แอสซิสต์นะครับเทเมอร์เนี่ยจะเข้ามาเติมแนวรุกให้กับทัพต่อพิฆาตในโควต้าผู้เล่นเอเชียต่อจากชอนสเบตกากองหลังลูกครึ่งอิรักสวีเดนที่ย้ายมาก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นโควต้าที่อาจจะไม่เต็มในตัวต่างชาติแต่ว่าใช้ตัวเอเชียในการที่จะลงหมุนสมมุติว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเจ็บเนี่ยนั่นหมายความว่าประจวบเองจะลงได้เต็มโควต้าเลยนะครับก็คือสามบวกหนึ่งและก็มีอาเซียนเพิ่มเติมอีกนะครับชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยดีกว่าครับสามสิบเอ็ดนักเตะที่จะลุยศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับก็จะมีการเก็บตัวรวมกันในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งสโมสรเนี่ยมีการประกาศออกมาผู้รักษาประตูคือแพทริกเดโตสุภวัฒน์โยคกุลชดินแซ่เอียะและก็ธนวัฒน์แป้นทองกองหลังนะครับนพดลโคชพลายุกฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ทรงชัยทองฉ่ำจักรพงษ์แสนมะฮุงสุขสันต์บุญตายันนิกโบเน่กิติพงษ์แสนสนิทบุครีเหลมดีธนชัยนาธนกุลและก็พงศกรตรีศาสตร์นะครับส่วนกองกลางกฤษดากาแมนชนรงค์พรหมศรีแก้วเกิกฤทธิ์ทวีการก็กลับมาจนได้นะครับกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปอยู่กับนครศรียูไนเต็ดในสัญญายืมตัวมาในไทยลีกสองพิทักษ์พิมพ์แป้สารสนทิสวัสดิ์เบนจามินเดวิสพานุพงษ์พลซาธีรพัฒน์แก้วผึ่งรัชตะหมอรักษาอีชันดงกสิดิตกาลสินและก็อามาดูออตตาร่าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอามาดูออตตาร่าเนี่ยทางตราดก็จับตามองว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่อยู่ในแผนของเทกูเนี่ยเขาจะขอยืมเพราะว่าสัญญาของอามาดูเนี่ยยังเหลือกับชลบุรีคือหนึ่งฤดูกาลหนึ่งปีในซีซั่นนี้นะสุดท้ายเทกุก็เก็บไว้ใช้ส่วนกองหน้าครับวิลเลียนลีล่าสิทธิโชคพาโสมูริโรเฟตัสยศกรบุรพาสุดท้ายก็อยู่ในโผจริงครับโอ้กลายเป็นว่าเทกูนี้ชอบนะครับอยากปั้นดาวรุ่งก็ตรงคอนเซ็ปต์กับสโมสรพอดีและก็ศิรภพวันดีรวมแล้วสามสิบเอ็ดคนพอดีคนที่ไม่อยู่ในแผนนะครับถ้าไล่เรียงกันเร็วๆเนี่ยนะครับก็มีเศรษฐวุฒิวงศายเฉลิมพงษ์เกิดแก้วซึ่งก็ถือเป็นตัวหลักในช่วงก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับนิติธรศรีประมาณอองกองมันอันเนี้ยปล่อยไปให้กับอุทัยธานีเนี่ยก็สรุปคือขายขาดไปเลยนะครับไม่ได้ปล่อยยืมแล้วนะครับประตูวัยสิบเก้าปีอย่างชมพัฒน์บุญเลิศนะครับก็ปล่อยยืมตัวแน่นอนอับดุลฟารุสสมาแอร์ครับประตูวัยสิบเก้าปีเหมือนกันก็ปล่อยยืมวรากรทองใบอันนี้ก็ปล่อยยืมเหมือนกันนะครับโดยขอนแก่นยูไนเต็ดซึ่งโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้เคยใช้งานกันอยู่แล้วก็คงให้ความสนใจแน่และหนึ่งคนครับอย่างชาคอนพิลาคลังผู้รักษาประตูก็ปล่อยยืมตัวซึ่งคาดว่าน่าจะกลับไปอยู่กับนครศรียูไนเต็ดนั่นแหละครับส่วนฉลามชลอะคาเดมี่นะครับเขาก็มีการเปิดตัวชุดแข่งขันของทีมเขานะครับซึ่งก็ได้แบรนด์อย่างอัมโบรนะครับเข้ามาสนับสนุนก็มีงานเมื่อวานแหละครับที่เซ็นทรัลพัทยาบีชนะครับชั้นสองก็จัดงานแถลงข่าวกันประธานสโมสรนะครับอย่างคุณวิทยาคุณปลื้มนะครับก็เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีด้วยก็ไปร่วมงานนะครับรวมถึงคุณอเล็กซองฮัมเมลนะครับก็ไปกล่าวเปิดตัวความร่วมมือในการเป็นพันธมิตรระหว่างชลบุรีแล้วก็บริษัท ซี อาร์ ซี Sport นะครับที่ถือลิขสิทธิ์แบรนด์อัมโบรในประเทศไทยนั่นแหละครับก็ชุดที่เห็นในภาพก็ผมว่าสวยนะก็เป็นชุดที่มันมีความเป็นสไตล์ของชลบุรี เอฟ ซี นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแบรนด์อัมโบรช่วงหลังเขาก็ไป จับธุรกิจกับบอลเด็กนะครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จก่อนนี้เคยสนับสนุนทีมใหญ่ๆมาแล้วนะครับอย่างบุรีรัมย์เนี่ยก็เคยร่วมงานกับทางอัมโบรมาแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งชุดของชลบุรีเนี่ยด้วยสไตล์ของอัมโบรนะครับมันก็สะท้อนออกมาถึงความเป็นฉลามชลได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีชุดอยู่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยรู้สึกจะเปิดตัวมาเนี่ยเป็นชุดหลักก่อนฟ้าน้ำเงินแล้วก็มีชุดแดงด้วยนะครับส่วนวัสดุผ้าเนี่ยดีเลยครับเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื้อผ้าด้านหน้าก็นุ่มสบายผมได้เสื้อมาแล้วนะครับเห็นเขาให้มาก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็มีความแตกต่างในการใช้ผ้าตะข่ายเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีนะครับใครสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับแบรนด์อัมโบรนะครับก็ไปซื้อได้เลยนะครับที่ร้านซูเปอร์สปอร์ตหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับที่ ซูเปอร์สปอร์ต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับส่วนนักเตะประกาศหางานตอนนี้นะครับใครว่างงานก็ทัก inbox คิดไซโค้มาเลยนะครับแล้วก็บอกมาเลยครับว่าเฮ้ยพี่ช่วยประกาศหางานให้ผมหน่อยสำหรับนักเตะทุกคนที่ยังไร้สังกัดนะครับเราจะเป็นช่องทางในการที่จะช่วยลงข่าวให้แล้วกันอย่างคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับโพสต์ Facebook ไปเลยผมก็หยิบเอามาเลยนะครับนั่นคือณัฐกิจทองนพคุณนะครับน้องเต็นก็ผ่านการค้าแข่งกับแบงคอกมาในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แล้วก็เล่นกับพิษณุโลกนะครับในช่วงเลขสองตอนนั้นแล้วก็ไปอยู่กับ Air Force ในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ไปอยู่กับอุดรนะครับในภาคแรกมาตอนนั้นเนี่ยก็ขึ้นชั้นจากไทยลีกสามมาอยู่ไทยลีกสองแล้วก็ไปเล่นกับมปทุมธานีไปขอนแก่น เอฟ ซี ไปเมืองกาญยูไนเต็ดนะครับในชุดขึ้นจากไทยลีกสามมาอยู่ไทยลีกสองแล้วก็เล่นกับระยองจากนั้นเนี่ยทีมล่าสุดคืออุดรธานี เอฟ ซี นะครับในซีซั่นที่ผ่านมานั่นแหละครับก็เล่นไปเลขหนึ่งเลขสองก็ เรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องของเงินเดือนที่ยังไม่ได้ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับจนเจ้าของทีมผู้บริหารเก่าก็หายไปเรียบร้อยแล้วก็โพสต์หาทีมนะครับแนวรับในวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับใครสนใจนะครับเขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใน Facebook อยู่แล้วนะครับมีการโพสต์ไว้เนี่ยเราขึ้นภาพแบบนี้มาเนี่ยคุณก็ติดต่อไปได้เลยนะครับใน Facebook ของน้องนะครับก็หวังว่าหลายๆคนที่กำลังว่างงานอยู่อยากเป็นนักเตะอาชีพอยากไร้สังกัดอาจจะหาช่องทางไม่ทันก็ติดต่อมาให้คิดไซโค้งนะครับช่วยเป็นช่องทางในการกระจายข่าวได้เลยนะครับส่วนแพร่ยูไนเต็ดเปิดตัวสองผู้รักษาประตูใหม่นั่นคือณัฐพงษ์กระจรมาลีแล้วก็ชมพัฒน์บุญเลิศนั่นแหละครับณัฐพงษ์กระจรมาลีเนี่ยก็เป็นจอมเก่าอยู่แล้วนะครับอายุสามสิบปีย้ายจากสุโขทัยมาหลังหมดสัญญาส่วนเจ้ากล้องชมพัฒน์เนี่ยก็เป็นประตูดาวรุ่งนะครับติดทีมชาติรุ่น ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม ก็ถูกปล่อยยืมตัวมาจากชลบุรี เอฟ ซี นั่นแหละครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับเดี๋ยวยังไงเรามีโอกาสก็มาพูดคุยความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็ข่าวสารในรอบวันที่ผ่านมาแบบนี้กันต่อนะครับในวันต่อๆไปคนก็ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะไปลงที่ช่องทางไหนกันแน่ผมก็บอกได้เลยนะครับว่า เอ ไอ เอส กับ True คือสองช่องตอนนี้ที่สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ในเวลาที่มันจำกัดเหลือเท่านี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย เอ ไอ เอส เขาก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ลิขสิทธิ์นะครับคนข้างในเขาจะไม่รู้เลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาก็เป็นเจ้าที่ควรจะต้องได้ต่อสัญญาฉบับแรกด้วยส่วน True Vision เนี่ยก็ได้รับทราบว่าเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับว่าเขาพร้อมจะจ่ายเงินตรงนี้มาให้แต่ว่าเขาก็คงจะรอทิศทางสำคัญคือสิบแปดกรกฎาคมครับก็คือการที่สิบหกสโมสรจะคุยกันว่าจะเข้าไปเป็นกรรมการของบริษัทไทยลีกในปัจจุบันได้ทั้งหมดหรือเปล่าหรือจะคุยทิศทางไหนคือส่งตัวแทนเข้าไป อันนี้ต้องเคาะกันให้จบสิบแปดกรกฎาคมพอจบเสร็จปั๊บ ผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนให้เม็ดเงินกับสโมสรยืนยันว่ามีนะครับมีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะจบกับเจ้าไหนเท่านั้นแต่ผมว่าน่าจะไปทาง True Vision ในมุมมองผมนะครับเพราะว่าด้วยเม็ดเงินถ้าตามข่าวที่บอกว่า เอ เอส จะกลับมาในมูลค่าถึงหกร้อยล้านเนี่ยโอ้โหถ้ากลับมาในตอนนี้เนี่ยเออมันก็จะแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นข่าวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าดีลกับ เอ เอส มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันล่มไปด้วยช่วงหนึ่งนะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในช่วงที่ผ่านมาผมคิดว่า เป็น True Vision นะน่าจะลงตัวที่สุดนะจากในมุมมองผมในณตอนนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปแล้วก็เจรจากันในเรื่องของในฤดูกาลหน้าว่าจะทำกันในทิศทางไหนโมเดลธุรกิจจะเป็นยังไงแต่ในรอบนี้เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการแล้วกันแต่ยืนยันนะครับว่าการถ่ายทอดมีให้ดูแน่นอนอย่างเช่นฟุตบอล Thailand Champions Cup บุรีรัมย์เจอกับทางแบงคอกเขาก็ประกาศแล้วว่ามีการถ่ายทอดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ส่วนในแพลตฟอร์มของออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวรอเจ้าภาพได้แท้จริงนะครับเขาประกาศเสร็จสิ้นก่อนเดี๋ยวเราก็รู้อดใจรอนิดเดียวขออย่างเดียวนะครับถ้าเขามีการเก็บเงินสมาชิกอะไรเมื่อไหร่เนี่ยก็ไปซื้อแพ็กเกจเขาด้วยมันจะได้ไม่เกิดเรื่องว่าจบฤดูกาลแล้วเฮ้ยเขาจะต่อไม่ต่อคือผลผลิตตรงนี้มันสำคัญนะครับคุณจะให้เขาเงินร้อยล้านมาลงไม่ว่าจะกี่ร้อยก็ตามนะสุดท้ายเงินทุกบาททุกสตางค์มันก็สำคัญเพราะว่าเงินไม่ใช่ใบไม้นะครับมันไม่สามารถที่จะไปยืนใต้ต้นไม้แล้วตกมาปุ๊บกวาดเสร็จปุ๊บเอามาให้นะครับมันคือแบงก์ซึ่งแบงก์เองทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอันนี้ก็ต้องคุยกันในมุมของนักธุรกิจนะครับซึ่งผมคิดว่าจะปิดจ็อบได้จากบรรดาคนทำทีมที่เป็นนักธุรกิจและทำฟุตบอลแบบจริงจังโดยที่ไม่อิงการเมืองนะครับถึงจะเข้าไปเจรจาได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจของภาคเอกชนที่จะคุยกับทางสมาคมต้องยอมรับนะครับว่าหลายเคสที่ผ่านมามันก็ล้มเหลวเหมือนกันอันนี้ก็ต้องเข้าใจในจุดนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆผมไม่รู้หรอกว่ามันดีไม่ดีแต่ที่แน่มันก็ทำให้เกิดการเดินก้าวไปอีกแบบหนึ่งเหมือนก้าวที่ผ่านมาเราพลาดไปแล้วเราคงไม่อยากเดินไปในก้าวเดิมที่รู้ว่าเดินไปแล้วมันจะล้มลองดูครับถ้าก้าวใหม่มันล้มอย่างน้อยมันก็รู้ว่าได้ลองแล้วว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เดินไปตกหลุมหลุมเดิมลองไปดูหลุมใหม่ๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเกิดมันดีขึ้นมามันก็ทำให้บอลไทยอาจจะกลับมาบูมได้หรืออย่างน้อยครับจบฤดูกาลทีนึงมันจะได้ไม่ต้องเกิดความวุ่นวายแบบนี้อีกว่าจะเปิดฤดูกาลเมื่อไหร่นักเตะ กระวนกระวายเหมือนกันว่าทีมจะต้องจ้างออกไหมเพราะว่ามันไม่มีเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเม็ดเงินเข้าสโมสรมันก็ไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่หลายทีมก็สะท้อนมาและผมเชื่อว่าคนที่ฟังติดตามข่าวบอลไทยคงรู้นะครับว่าเจตนาที่เราสื่อสารเนี่ยเราอยากให้มันดีและให้มันเดินหน้าแบบยั่งยืนทั้งหมดนี้นะครับก็คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามพวกเราได้เลยนะครับในทุกช่องทางตรงนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ให้เยอะนะครับจะได้ก้าวสู่ สามแสน Subscribe ไปพร้อมๆกันเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ